ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถซิตี้คาร์ที่สวยสปอร์ตดูหรูทั้งภายนอกและภายในที่สำคัญนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ ผ่อนนานได้สูงสุดที่ 84 เดือน ใครเครดิตดีฟรีดาวน์สภาพเนี่ยบอกเลยว่าเกรด A ผมมั่นใจมากๆกับรถคันนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ MAZDA 2 1.3 HI-CONNECT ปี 2020 ตัวนี้ผลิตปี 2019 นะครับ แต่จดปี 2020 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 429,000 บาท ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ที่ 84 เดือน ก็ตกเดือนละ 7,000 กว่าบาท นอกจากนี้เรายังเช็ครถสภาพให้ 100% ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็ขัดสีให้ด้วยนะ เจ้าตัวรถ MAZDA 2 นะครับในปี 2019 เนี่ยทั้งภายในภายนอกจะเหมือนของปี 2018 ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมนะฮะ จะเปลี่ยนตอน 2020 แต่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Skyactiv Vehicle Dynamic และเทคโนโลยี iActive Sense ที่ทำให้การเข้าโค้งเนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะ กระจังหน้าของเขานะครับออกแบบมาได้ตามสไตล์ของ MAZDA เลย แล้วก็ไฟหน้าของเขานะจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Projector พร้อม Daytime Running Light Lamp นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED แล้วก็มีการตกแต่งแบบโครเมียมมาให้ด้วย นอกจากนี้นะครับ รถคันนี้ยังมาพร้อมกับล้อ Max Alloy ขนาด 15 นิ้ว ซึ่งระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นระบบเบรกแบบ Disc Brake ด้านหลังเป็นระบบเบรกแบบ Drum Brake การดีไซน์ด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูสวยงามมากๆครับ ดูสปอร์ตมากๆ ที่สำคัญคือเม็ดสีต่างๆของรถคันนี้เนี่ยสีเนี่ยยังเดิมมากๆเลยสังเกตได้เลยนะครับ ไม่ได้มีสีที่ดูแตกต่างกันแน่นอนทางเต็นท์เคลมมาเลยว่ารถคันนี้เป็นรถสภาพเกรด A น็อตไม่กระเด็นเลยนะ ด้านหลังดีไซน์ออกมาได้ดูสวยงามมากๆ ของนะครับก็สามารถจุของได้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แต่ว่าด้วย segment ของรถที่มันขนาดเล็กนะครับ จะให้จุมากก็คงไม่ใช่นะ ด้านหลังนะครับต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากจริงๆ สีของรถนะเป็นสีดำแล้วก็ทางเต็นท์นะครับจะออกการขัดเคลือบสีให้ด้วยนะ ก่อนที่จะออกจากรถแล้วก็เรามีเปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วย ด้านหลังเองนะครับก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เวลาเราถอยหลังเนี่ยก็จะเพิ่มความปลอดภัยไม่ทำให้เราชนคนอื่น ด้านหลังได้บางทีเรามองไม่เห็นนะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาดูหรูหราและดูสปอร์ตมากกว่าคู่แข่งอย่าง Suzuki Swift นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่เปิดปิดประตูด้านในนะก็จะเป็นสีเงินซาตินมาตรวัดรอบเครื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเล่น Cruise Control ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction 3 ก้านดูสปอร์ตมากๆเลย สิ่งที่บ่งบอกนะครับว่ารถคันนี้ไมล์วิ่งมาน้อยนะก็คือไมล์ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ 27,000 กว่ากิโลก็ถือว่าวิ่งมาไม่ได้เยอะมากๆเท่าไหร่นะ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด ก็ถือว่าเพียงพอนะครับกับการใช้งานในรุ่นของ City Car แบบนี้ สภาพเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ไม่มีฉีกไม่มีขาด สภาพเบาะอยู่ในสภาพเดิมๆสวยงามมากๆเลยนะครับทั้งตอนหน้าและตอนหลังสภาพเบาะตอนหลังเองนะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้เช่นกันนะครับ แผงคอนโซลด้านหน้านะครับหนังสีดำเนี่ยจะตกแต่งด้วยด้ายสีขาวและก็วัสดุสีเงินมันวาว ก็ถือว่าเขาออกแบบมาให้ดูสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์กันดีกว่า รถยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,300 ซีซีที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 93 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 123 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด ความจุถังน้ำมันที่ 35 ลิตร และก็ขนาดล้ออยู่ที่ 15 นิ้วนะครับระบบเบรกด้านหน้านะจะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกระบบเบรกด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ระบบด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Torsion Beam ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้คือรถ MAZDA 2 1.3 HI-CONNECT ปี 2020 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 429,000 บาท ตอนเปิดตัวนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 620,000 บาท ก็เรียกได้ว่าราคาลงมาแล้วเกือบ 200,000 บาทเลยนะ แล้วก็ในขณะที่ไมล์นะครับวิ่งมาน้อยเพียงแค่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้น ผ่อนยาวๆ นานๆ ได้ถึง 84 เดือนด้วย ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ก็จะตกผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท นอกจากนี้นะครับ ทางเจ้าของเนี่ยยังการันตีเลยว่ารถคันนี้เป็นรถสภาพเกรด A จริงๆน็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็เรายังมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์พร้อมขัดเคลือบสีให้ฟรีด้วย ดังนั้นนะครับ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่กำลังมองหารถ ECO Car เพื่อขับอำนวยความสะดวกแต่ราคาไม่แรงมากจนเกินไป มีการผ่อนที่ยาวนานนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่เหมาะสำหรับคุณนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 062-824-2551 แต่ถ้าท่านนะยังไม่ได้เจอรถที่ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะติดตามเราในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมอูรถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ